สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ กรุณาดูให้จบนะครับ ดูจบทั้งหมด จุดประสงค์ของคลิปนี้คือให้ข้อมูลที่คนสามารถเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น โอ้ เขากลัว โอ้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  เขากลัวนี้มากเลย โอ้ ลองดูลองดู โอ้ทำไมคุณกลัวหมวก เฮ้ ต่อไปนี้ถ้ามีปัญหา มันอยู่ที่ผมอย่างเดียวนะครับ มันไม่ใช่เรื่องคนแล้วนี่นู่นนั่น มันอยู่ที่ผมคนเดียวนะครับ ผมให้น้ำกับต้นไม้
No, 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 go, go.
ผมให้น้ำกับต้นไม้
ไม่เกี่ยว
มันมันผิดอะไร
No, go.
ผมอยากจะทำให้สวนนี้แบบสวยมากครับ
ไปไป
ผมอยากให้ต้นไม้นี้สวย ผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรผิด พี่อยากกินน้ำไหม อดีตดราม่าที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ในกรณีนี้ที่ผมโดนดราม่าเรื่องแมว มีคนมาบอกว่าผมยังไม่ได้เรียนรู้จากดราม่าครั้งแรก ซึ่งมันไม่จริงนะครับ ดราม่าครั้งแรกคือเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งแต่ดราม่านั้นผมเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในช่อง YouTube ของผมนะครับ Do you remember what cold is?
I hear.
If it's a boy, how do you say he's he's handsome?
I suck.
I sat. Right?
I suck.
Okay, and if it's a girl?
E dog.
E dog. Okay.
E dog.
<laughs> Beautiful girl. How do you say it?
E dog.
E dog. Okay, and how do you say delicious?
Dag by die.
Bo die.
Dag bo die.
Cute girl.
E dog.
And then this is delicious.
Dag bo die.
Yeah, so E dog, dag bo die. That's right.
Okay.
We're ready. พร้อมแล้ว Ah, thank you.
E dog. Dag bo die.
ข้อที่ สาม ที่คนมาพูดว่าผมอยู่ที่ประเทศไทยยังไง ตอนนี้ผมทำงานในบริษัทที่ประเทศไทย ผมมี work permit และวีซ่าที่จะอยู่ประเทศไทย ปีต่อปี ผมเสียภาษีที่ประเทศไทยและที่บ้านเกิดของผมด้วยทั้งสองที่เลย และผมอยู่ที่นี่ตามกฎหมายนะครับ ถูกต้อง และสำหรับคนที่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ผมพร้อมที่จะ รับผิดชอบและแสดงหลักฐานทั้งหมดนี้นะครับ มัน fake ครับ F A K E fake สระ A F C fake หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย fake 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 อะไร ทำได้ทำได้ just ผมให้น้ำตรงนี้มันไม่มีหญ้า เห็นไหมไม่มีหญ้า ผมพยายามทำให้หญ้าขึ้น ให้น้ำเฉยๆ ซึ่งเราจะเข้ามาดูว่าคนที่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจพวกเขาพูดอะไรบ้างนะครับ และ อ่าก็เรามาอธิบายและเรียนรู้ด้วยกันได้ข้อมูลเพิ่มเติม
เราต้องการให้เขาหยุดพฤติกรรมคือหยุดการ แกล้งแกล้งแมวคือก่อนเนี่ยเนี่ยเขาแกล้งคนมาเยอะมากคือเหมือนเอ่อเป็นคลิปตลกอะแต่เราไม่ตลกด้วย
น้องน้อง
No มีหมื่นเอาแบ่งกันไหม
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรมึงหาหาเรื่องล่ะ
เอ้ยไม่เล่นไม่เล่นกูไม่เล่นไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไม่เล่น
ไอ้ดอกเอ้ย พอพอพอไอ้สัตว์เอ้ย
เหรอเรียกผมสัตว์มา
พอพอพอ
เฮ้ยสวัสดีครับ
เอ้ย
เวนเอ้ยนึกว่าทักกู
No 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 no.
แกล้งคนมาเยอะมากคือเหมือนเอ่อเป็นคลิปตลกอะแต่เราไม่ตลกด้วย
ไปครับ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทดิอ๋อม ผมสักแมคโดนัลล์ผมได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมโอเคฉันโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ Yes.
Ha, yeah, cool. All places I could be, all the time be the same. Life will never be.
แกล้งคนมาเยอะมากคือเหมือนเอ่อเป็นคลิปตลกอะแต่เราไม่ตลกด้วย
I can't deny that what I find is often something that I like. Wonder, please, don't you see?
พี่ครับนมใหญ่จังเลยขอจับนมได้ไหม ได้ <laughs> ขอบคุณมาก
แกล้งคนมาเยอะมากคือเหมือนเอ่อเป็นคลิปตลกอะแต่เราไม่ตลกด้วย
เราจะหยุดนะครับไม่มีปัญหาคือเราหยุดอยู่แล้วเราเรียนบทเรียนและมันจะไม่มีคลิปอะไรแบบนี้อีกแล้ว
ไม่ต้องไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเป็นกันห้าสิบห้าสิบ
ไม่เอาไม่เอา
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเป็นกันห้าสิบห้าสิบ
ไม่เอาไม่เอา
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเดินไปเดินออกไปแล้วไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรพี่พี่พี่
เฮ้ยพี่คุณลืมตังค์
ไอ้ไม่เป็นไรว่าเก็บเก็บเองไหม เก็บไหม
ไม่ครับ
เก็บไหม
เอาไปคืนเขาครับ
เอาไปคืนเหรอ
ครับคนไทยต้องมีน้ำใจครับ
เออ เราจะหยุดนะครับไม่มีปัญหาคือเราหยุดอยู่แล้วเราเรียนบทเรียนและมันจะไม่มีคลิปอะไรแบบนี้อีกแล้ว เราจะแกะกล่อง เอาใหม่เอาใหม่ Yes!
คนที่ติดตามเขาสามล้านกว่าคนอ่ะเป็นเยาวชนล้วนเลยเป็นแบบประถมมัธยมต้นมปลายแล้วก็พอนัดโพสต์แสดงจุดยืนขึ้นมาเนี่ยก็จะมีแบบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะปกป้องเขามากเลยปกป้องว่าการกระทำอย่างนี้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
จับจับ จับตีนผม จับตีน ขึ้นได้ไหม Come on เอาตีนทางหน้าเลย เฮ้ยถึงผมไม่ได้ผมไม่กลัว
การกระทำอย่างนี้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย การกระทำอย่างนี้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
คุณอยากรู้ไหมเสื้อนี้ทำอะไรได้บ้าง นี่แหละชื่อมันนี้ทำอะไรได้บ้าง
การกระทำอย่างนี้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
คือตำรวจมา ผมกลัวมาก
後ろ開けたって。
เป็นประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วเราจะพยายามแอบเข้าฮาร์เบอร์ ไปห้องน้ำแล้ว คือห้างจะปิดอีกสิบนาที แล้วเราต้องแอบตั้งใจอยู่ฝั่งนี้ ก็ไม่ผิดแล้วไง แล้วไง
การกระทำอย่างนี้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
คุณอยากรู้ไหมเสื้อนี้ทำอะไรได้บ้าง นี่แหละชื่อมันนี้ทำอะไรได้บ้าง และเขาพูดต่อว่า
เขาไม่เคยทำคลิปดีๆหรือว่าอะไรดีๆออกมาเลย
ผมคิดว่าคำพูดนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมตั้งใจทำคลิปนี้ที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่า มันเป็นการโกหก
เริ่ม
โอ้โห
โอ้โห ไอเนทแม่งมาไวว่ะ หมอยมึงทองงั้นนี่หว่า ไอ้นี่เก็บมาจากบ้านเลยนี่ว่ะ
เขาไม่เคยทำคลิปดีๆหรือว่าอะไรดีๆออกมาเลย เขาไม่เคยทำคลิปดีๆหรือว่าอะไรดีๆออกมาเลย
พี่เคยเห็นไข่ฝรั่งไหม อยากเห็นไหม ตื่นไม่ได้ เขาโกหก
เขาไม่เคยทำคลิปดีๆหรือว่าอะไรดีๆออกมาเลย
อ่า
เขาไม่เคยทำคลิปดีๆ หรือว่าอะไรดีๆออกมาเลย
ถ้าเกิดว่าคุณคิดอย่างนั้นและคิดว่าผมไม่เคยทำอะไรดี ลองพิจารณาดูสิ่งต่อไปนี้ If it's cheap ถ้าราคามันถูก you say เย็ดเค
Yet K.
Yeah, that's it. เย็ดเค
Okay.
ไม่ต้องเสือก
ไม่ต้องเสือ
เสือก
เสือ
เสือก
เสือ
ไม่ต้องเสือก
ไม่ต้องเสือ
Yeah ไม่ต้องเสือก เรื่องของมึง
เรื่องของมึง
เรื่อง
เรื่อง
ของ
ของ
มึง
มึง
เรื่องของมึง
เรื่องของมึง
เราไม่เคยเยาะเย้ยใคร เราไม่เคยพูดไม่ดีเรื่องคนอื่น เราแค่ช่วยให้ผู้ติดตามก้าวหน้าต่อไปในชีวิต
โยนของหาสิแตกบ่
ภาษาบ้านนอก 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราไม่เคยเยาะเย้ยใคร หยุด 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 เราไม่เคยเยาะเย้ยใคร มันผิด ส่วนเรื่องคนที่บอกว่าออกจากประเทศ กลับบ้าน ถ้าผมกลับบ้านและหนีปัญหา ผมจะเป็นตัวอย่างยังไง แล้วผมผมคิดกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมผมต้องทำตามสิ่งที่เขาบอก ถ้าสิ่งที่ผมอยากทำมันดีกว่า แล้วผลในสุดท้ายมันจะดีกว่าเยอะ ผมคิดแบบงงแบบทำไมวะสำหรับคนที่บอกว่าหยุดทำคลิปแล้ว ไม่ต้องทำแล้ว ผมจะเป็นตัวอย่างยังไง คุณอยากรู้ไหมเสื้อนี้ทำอะไรได้บ้าง นี่แหละชื่อมาเมนิกทำอะไรได้บ้าง ผมขอให้คุณที่จะมองตัวเองด้วย มีคนเยอะขนาดนั้นที่เชื่อเหรอ ผมพลาดแล้วมันมันเป็นเรื่องเล็กน้อยทำไมมันมันต้องใหญ่ขนาดนี้ มีคนเยอะขนาดนั้นที่เชื่อเหรอ ที่ผมบอก ผมเคยเรียนรู้บทเรียนแล้วครั้งนี้ผมเรียนรู้บทเรียนใหม่แล้วเราจะก้าวหน้าและปรับปรุงต่อไป มีคนเยอะขนาดนั้นที่เชื่อเหรอ
วันนี้เขาขวัญใจของลูกๆ แล้วก็ขวัญใจของเด็กไทยไปแล้ว จากความซนของเขา จากความร่าระระเริงของเขา
คิดก่อนคุณทำอะไรและก็ พยายามเป็นคนที่ดีในโลกออนไลน์สังคมของเรามันอยู่ยากขึ้นทุกวันอยู่แล้วทำไมเราต้องทำให้โลกออนไลน์ยากขึ้นด้วยเรื่องคลิปนี้ก็คิดอะไรก็คิดไปผมไม่สน
อยากให้โดนต่อยจริงๆเนี่ยเขาบอกเออ
อ๋อจัดมา
นะฮะ
เราควรจะกล้าที่จะหาสิ่งที่ถูกต้องในชีวิต ไม่ว่ามีผู้ติดตามมากแค่ไหนผมจะเป็นคนเดิม My Mate Nate และถ้าวันหนึ่งผมเปลี่ยนผมไม่เหมือนเดิม นี่แหละผมจะเลิกทำ YouTube เพราะว่าผมไม่อยากให้งานเปลี่ยนผมผมอยากจะใช้โอกาสนี้ที่จะแบ่งปันความรู้สึกทั้งหมดที่อยู่ในใจของผม ให้ท่านผู้ชมและคนไทยทั่วประเทศรู้ว่า ผมรู้สึกยังไงเรื่องเหตุการณ์นี้นะครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ มีคนเยอะขนาดนั้นที่เชื่อเหรอ แทนที่จะไปด่าคนอื่นมาด่าผมเต็มที่ไม่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าหนึ่ง ผมผมรับได้ สองภาษาไทยไม่ค่อยมีความหมายสำหรับผมฉะนั้นถ้าคุณด่าในภาษาไทยมันไม่มันไม่ลึกซึ้ง
อ๋อต้องด่าเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ลองลองลองด่าในภาษาอังกฤษแล้วถ้าคุณด่าไม่ถูก คุณจะดูโง่ขึ้นเลยคุณจะดูโง่มากลองดูจัดมา
คลิปนี้จะเต็มไปด้วยคำด่า
และ และผมจะใช้โอกาสนี้เป็นบทเรียนในชีวิตของผม ที่จะช่วยผมพัฒนาชีวิต ปรับปรุงชีวิตเรียนรู้และทำเนื้อหาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมยังมีอีกมากมาย ที่คนต่างชาติอย่างผม ยังต้องเรียนรู้ จากคนไทยนะครับ ยังมีอีกมากมายเลย ต่อไปนี้ ผมจะระมัดระวังในการทำคลิปในช่องของผม มากกว่านี้นะครับ แน่นอน มีคนเยอะขนาดนั้นที่เชื่อเหรอ ถ้าคุณสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้คุณจะแก้ไขอะไร ผมเองจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับแย่กว่านั้นคือสื่อออนไลน์หรือนักข่าวอะไรเยอะแยะ แต่วันนี้เราไม่ต้องพูดถึงพวกเขาวันหลังผมจะมาอธิบายว่าพวกเขาแย่แค่ไหนจริงๆ
การกระทำอย่างนี้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
เขาไม่เคยทำ คลิปดีๆหรือว่าอะไรดีๆออกมาเลย
แล้วไง
การกระทำอย่างนี้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
และเราจะเจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่สวัสดีครับ